สวัสดีค่ะ ในหัวข้อนี้จะเป็นความรู้เกี่ยวกับการกำหนดคุณสมบัติเขตข้อมูล หรือ field นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้มีการกำหนดโครงสร้างข้อมูลไปแล้ว ดังภาพที่นักเรียนเห็นนี้นะคะ และผลงานของเราก็ออกมาในลักษณะนี้ ถ้าเป็นนักเขียนโปรแกรมรุ่นจิ๋วอย่างเรา ผลงานนี้ก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจสักเท่าไหร่ อีกอย่างหนึ่งถ้าผู้ใช้งานหรือผู้ป้อนข้อมูลเหมาะกับการใช้งานของเขาสักเท่าไหร่ ดังนั้นเรามาเพิ่มคุณสมบัติพิเศษให้กับตารางการป้อนข้อมูลกันเลยค่ะ จากตารางพนักงานนี้ เราจะเห็นได้ว่าหัวชื่อเรื่อง หรือหัวข้อการป้อนข้อมูลของเรา จะทำให้ผู้ป้อนข้อมูลรู้สึกสับสนหรือไม่เข้าใจ ดังนั้นเรามาเริ่มการเปลี่ยนชื่อ field ให้กับผู้ป้อนข้อมูลได้เข้าใจง่ายขึ้นกันนะคะ ให้นักเรียนไปที่เครื่องมือ มุมมอง เลือกมุมมองออกแบบ จากนั้นให้นักเรียนไปกำหนดชื่อ field ใหม่ ให้เข้าไปคลิกที่ field แต่ละตัว อย่าง field ตัวแรกเป็น field ID ซึ่งมีความหมายที่เรากำหนดไว้คือลำดับที่ ให้นักเรียนคัดลอก แล้วนำมาวางไว้ที่ป้ายคำอธิบายเลยค่ะ คลิกที่ field code คัดลอกชื่อ นำมาวางไว้ที่คำสั่งป้ายคำอธิบายค่ะ field ต่อไปเช่นกันค่ะ คลิกเลือกที่ field ที่เราต้องการเปลี่ยน คัดลอกชื่อ หรือนักเรียนจะพิมพ์เองก็ได้นะคะ มาวางไว้ที่คำสั่งป้ายคำอธิบาย ให้นักเรียนทำแบบนี้ไปจนครบทุก field ค่ะ เมื่อนักเรียนเปลี่ยนจนครบทุก field แล้ว ไปที่มุมมองเลยค่ะ เลือกมุมมองแผ่นข้อมูล คลิกใช่ นักเรียนจะเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าหัวข้อของตารางได้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยไปแล้ว และถ้าเป็นผู้ป้อนข้อมูลก็เริ่มจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าเขาควรที่จะกรอกอะไรไปบ้าง ขั้นตอนต่อไปเป็นการกำหนดค่าขนาดของเขตข้อมูล ใช้กี่ตัวอักษร ซึ่งในชื่อปกติแล้ว ชื่อคนเราก็คงไม่ยาวเกิน 30 ตัวอักษรใช่ไหมคะ เราก็เลยใช้ขนาดอยู่ที่ 30 ตัวอักษร ให้นักเรียนคลิกไปที่ field ชื่อ กำหนดที่ 30 ตัวอักษร คลิกที่นามสกุล กำหนดที่ 30 ตัวอักษรเช่นกันค่ะ ต่อไปมาเพิ่มคุณสมบัติของวันที่กันค่ะ ซึ่งถ้าเราดูที่มุมมองแผนข้อมูล เราจะเห็นได้ว่าช่องวันที่ดูว่างเปล่า ไม่น่าสนใจ เรามาลองเปลี่ยนโดยการให้มีปฏิทินกันค่ะ ให้นักเรียนกลับไปที่มุมมองออกแบบ เลือก field ที่เป็นวันที่ค่ะ อย่าง field นี้คือวันเริ่มทำงาน เราจะให้เป็นแบบแสดงปฏิทิน โดยให้นักเรียนไปที่คำสั่งแสดงตัวใช้เลือกวันที่ค่ะ คลิกเลยค่ะ ลองกลับไปที่มุมมองแผนข้อมูลสำรวจดูอีกทีค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมีช่องตารางปฏิทินอยู่ด้านข้างให้เราเลือก กลับไปมุมมองออกแบบเช่นเคยค่ะ คราวนี้เราจะมาเพิ่มคุณสมบัติพิเศษให้กับเลขที่บัตรประชาชนบ้างนะคะ ฟอร์มเลขที่ของบัตรประชาชนก็จะมี 13 หลักใช่ไหมคะ เรามาทำตามแบบของรหัสบัตรประชาชนกันเลยค่ะ ให้นักเรียนไปเลือกที่ field รหัสบัตรประชาชน แต่นักเรียนจะต้องไปกำหนดชนิดข้อมูลใหม่นะคะ เป็นแบบข้อความสั้นค่ะ จากนั้นให้นักเรียนไปที่รูปแบบป้อนข้อมูล คลิกที่ 3 จุดนี้เลยค่ะ คลิกใช่ จากนั้นให้นักเรียนไปเลือกแบบฟอร์มเลยค่ะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นแบบฟอร์ม ID number 13 หลักพอดีเลยค่ะ คลิกค่ะ ถัดไปค่ะ หรือจะใช้คำว่าเสร็จสิ้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูนะคะ ว่ากรอกได้ 13 หลักตามแบบฟอร์มจริงหรือเปล่า คลิกใช่ค่ะ ลองดูนะคะ โอเคเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ กลับไปมุมมองออกแบบเช่นเคยค่ะ ตอบตกลงค่ะ ถ้าในเหตุการณ์แบบนี้นะคะ หมายถึงว่า เครื่องจะให้เรากรอกข้อมูลไปจนครบ ให้นักเรียนกดยกเลิกโดยการกดปุ่ม Escape ค่ะ เราถึงจะสามารถกลับไปที่มุมมองออกแบบได้ค่ะ ต่อไปเป็นการกำหนดรูปแบบของสกุลเงิน ซึ่งในตอนนี้สกุลเงินเราใช้สกุลเงินไทย ในสกุลเงินไทยก็จะมีเครื่องหมายคอมมาคั่นระหว่างเลข 3 ตัวใช่ไหมคะ ไปที่ field ที่เป็นจำนวนค่าเงิน หรือสกุลเงิน เลือกรูปแบบ Standard นะคะ ระบุทศนิยม 2 ตำแหน่ง เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปดูที่มุมมองแผ่นข้อมูลค่ะ ลองกรอกข้อมูลเงินบ้างนะคะ เรียบร้อยค่ะ กดปุ่ม Escape เพื่อไปกำหนด field ตัวใหม่นะคะ มาดู field ต่อไปค่ะ เป็น field ของแผนก ซึ่งในที่นี้จะแบ่งออกเป็น 4 แผนก เวลาการกรอกข้อมูล เราจะพิมพ์คำว่า แผนกบุคคล แผนกบัญชี แผนกธุรการ หรือแผนกซ่อมบำรุง มันก็คงจะทำให้ยุ่งยากสำหรับคนกรอกใช่ไหมคะ เอาละค่ะ คราวนี้เราจะมาใช้เครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าการใช้ตัวช่วยเพื่อสร้างการค้นหา หรือเราเรียกว่า Lookup Wizard ให้นักเรียนไปเลือกที่ field ที่นักเรียนต้องการเปลี่ยนนะคะ เลือกชนิดของข้อมูลเป็นแบบตัวช่วยสร้างการค้นหาค่ะ คลิกคำสั่งด้านล่างค่ะ คือการพิมพ์ค่าด้วยตัวเราเอง คลิกถัดไป เราจะเลือก 1 คอลัมน์นะคะ แต่มี 4 แถว ให้กรอกแต่ละแผนกเลยค่ะ แผนกบุคคล คลิกลงมาด้านล่างค่ะ บัญชี ธุรการ ซ่อมบำรุง คลิกถัดไปค่ะ คลิกเสร็จสิ้นค่ะ มาดูผลงานของเรานะคะ ไปที่มุมมองแผ่นข้อมูล ตารางแผนกก็จะมีให้เราเลือกอยู่ 4 แผนก ง่ายกับผู้ป้อนข้อมูลใช่ไหมคะ ไปกำหนดคุณสมบัติ field ต่อไปเลยค่ะ ต่อไปมาดูขั้นตอนการกำหนดกฎการตรวจสอบค่ะ อย่างในหัวข้อนี้เพศชายกับเพศหญิง โดยครูจะกำหนดให้มีการพิมพ์แค่ตัวอักษร 2 ตัวนะคะ ตัว F ก็คือผู้หญิง ตัว M ก็คือผู้ชาย เวลาการกำหนดค่าการตรวจสอบให้นักเรียนไปที่ field เพศ ไปที่คำสั่งกฎการตรวจสอบ ให้นักเรียนพิมพ์อักษร 2 ตัวนะคะ ให้นักเรียนพิมพ์ตามแบบที่ครูพิมพ์เลยค่ะ ลองกลับไปดูที่มุมมองแผนข้อมูลค่ะ ถ้าเราไม่พิมพ์อักษร2ตัวนี้ เครื่องก็จะบอกเราว่าข้อมูลเกิดข้อผิดพลาด ให้กลับไปตรวจสอบใหม่ ลองเปลี่ยนเป็นตัว F หรือตัว M ดูค่ะ ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ ถ้าไม่ใช่อักษร2ตัวนี้ เครื่องก็จะฟ้องทันทีว่าเกิดข้อผิดพลาด เราต้องไปกำหนดข้อความตรวจสอบค่ะ ให้นักเรียนกลับไปที่มุมมองออกแบบ ไปที่ข้อความตรวจสอบ ให้นักเรียนพิมพ์ข้อความที่ง่ายสำหรับผู้ป้อนข้อมูลเข้าใจนะคะ ป้อนข้อมูลได้เพียงอักษร F หรือ M เท่านั้น กลับไปที่มุมมองแผนข้อมูลค่ะ ลองพิมพ์ตัว D เห็นไหมคะ ก็จะมีบล็อกเตือนให้เราป้อนได้แค่2ตัวอักษร ก็คือตัว F กับตัว M เท่านั้น ลองพิมพ์อักษรตัว F ดูค่ะ ผ่านใช่ไหมคะ ตัว M บ้างค่ะ ผ่านไม่มีปัญหา ทีนี้ครูจะมาเพิ่มคุณสมบัติในการทำให้เป็นอักษรตัวใหญ่นะคะ ตัวอักษรตัว F และก็ตัว M ให้เป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่โดยอัตโนมัติ โดยครูจะไปที่คำสั่งมุมมอง ไปที่รูปแบบค่ะ พิมพ์เครื่องหมายมากจะเป็นการกำหนดตัวอักษรพิมพ์ใหญ่โดยอัตโนมัติค่ะ เห็นไหมคะ เปลี่ยนเป็นอักษรตัวพิมพ์ใหญ่แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ การกำหนดคุณสมบัติของข้อมูล ถ้ายังไงให้นักเรียนกลับไปทบทวนอีกทีนะคะ